ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ คุณผู้ชมคะมีคำถามค่ะจังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ที่เส้นลองจิจูดมาตรฐาน105องศาตะวันออกจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ห่างจากเส้นเขต สากลตามแนวลองจิจูดกี่องศาคุณไกด์ตอบมาเร็วค่ะ
อ่ะฮะ
กี่องศาจังหวัดอุบล
ขอ ไม่ ขอใหม่แต่เริ่มต้นดีกว่าไหม
จังหวัดอุบลเนี่ยตั้งอยู่ที่ลองจิจูดมาตรฐาน 105 องศา
อ่ะ ไม่หมายถึงว่า กูเนี่ยไปเรียนใหม่เริ่มต้นเนี่ย
เริ่มต้นใหม่ได้เลย กับนี่ไงดาราศาสตร์ที่ยากมาก
โอ้ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วนะคะ
แล้วมีวิธีไหนบ้างอ่ะ
มีค่ะเพราะว่าเรามีนะคะศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ Scientia นะคะที่รับรางวัลจากฟินแลนด์วันนี้มาอยู่กับเราในรายการแล้ว
อ๋อ นี่วันวาเลนไทน์ด้วยหัวใจแดง
ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงขอเรียนเชิญเลยนะคะครูใหม่แล้วก็ครูปูเลยค่
อ๋อนี่
ค่
ะสวัสดี
อ๋อ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญเลย
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญตรงนี้เลยโหคำถามลองติจูดละติจูดนี่ดิฉันลืมไปตั้งแต่ดิฉันเรียนอยู่ประมาณม.2 ม.3 แล้วนะคะ
คืนครูหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะเริ่มต้นที่มาที่ไปนะคะของ สถาบันหรือว่าศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ไซเอนเทียเลยนะคะครูปูคะเชิญค่ะ
Scientia นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กนะครับ เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เด็กๆ
ค่ะ
ได้รับแรงบันดาลใจ และพัฒนาทักษะทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็นอกจากสนุกสนานกับการทดลองแล้วเนี่ยครับเราก็ทำให้เด็กๆเนี่ยเก่ง แล้วก็สามารถสอบผ่านในสนามแข่งขันต่างๆ ได้นะครับ
นะคะ ทางครูใหม่ล่ะคะถ้าเกิดว่าศูนย์ไซเอนเทียของเราเนี่ยมันเหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่แบบไหนถึงแบบไหนคะ
ค่ะ เรารับเด็กตั้งแต่อนุบาล 3 จนถึงมัธยม 3 ค่ะ
ค่ะ
เราเรียนรู้ผ่านการทดลองหรือเรียกว่าเรียนรู้ผ่านการลงมือทำทุกครั้งที่มาเรียนค่ะ
นะคะโดยจะใช้ของเล่นต่างๆเลยนะคะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นชุดอุปกรณ์การเรียนรู้ต่างๆ
องค์ประกอบ
ชุดทดลองค่ะ
นะคะ คุณไกด์คะชุดที่คุณใส่คืออย่างคะ
แล้วครับ เดี๋ยว
มันเป็นยังไงคะอะไรคะ
ผม ไม่ผมก็อยากรู้ว่าตัวเนี้ยคือให้ผมใส่ทำไม
ดิฉัน ตัวนี้เป็นหนึ่งในอุปกรณ์การสอนใช่ไหมคะครูปูอธิบายให้ฟังหน่อย
อ๋อ
ครับ
อธิบาย
เลยค่ะ
ใช่
เลยครับ
อันนี้ก็ใช้เล่นกับเด็กเล็ก
ค่ะ
ๆ นะครับ ตั้งแต่
ค่ะ
ประถมต้นนะครับ
คุณไกด์ทำดีๆหน่อย
เราก็
เดินข้างหน้า
จะสอนเรื่องอวัยวะนะครับภายในนะครับก็จะมีทั้งอะไรนะหัวใจไตตับนะครับ
บังมาตรงนี้เลยค่ะ
มีครบนะครับ
อ๋อให้เพื่อให้เด็กได้เห็นภาพ
ฮะก็จำลองแล้วก็สนุกสนานนะครับ
อ๋อ
ทำไมคุณไกด์มาใส่มันดูแห้งๆคะตรงบริเวณไส้อะค่ะ
ช่วงนี้ไส้แห้งไปนิดนึงช่วงนี้รู้สึกว่าไส้แห้งนี่ฮะอยากรู้ว่าเริ่มเรียนแบบทดสอบแบบเนี้ยเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าตั้งแต่เรื่อง
ก็
อนุบาล 3ก็
เด็กเลย
อนุบาลสามนี่เลย
ประมาณสัก 4 ขวบ 5 ขวบค่ะ
อือฮึ
อ๋อแล้วเกิดมีเด็กบางคนอัจฉริยะไงตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลย
ค่ะ
ค้นพบเลยไหม
มีไหม มีไหม
ก็ถ้าอนุบาล
มีไหม
1 ก็ยังบอกว่าไปอยู่กับแม่ก่อนดีกว่า
อ๋อ
เขายังไม่พร้อม
ยังไม่
อ๋อครับ
นะคะคุณไกด์รู้ไหมคะว่าทั้งหมดเนี่ยเขา
พร้อมค่ะ
ครับผม
ได้รับรางวัลนะคะจากประเทศฟินแลนด์ด้วยรางวัลที่รับเป็นรางวัลอะไรคะคุณใหม่คะ
ค่ะ เป็นรางวัลเรื่องของการส่ง หลักสูตรการเรียนรู้การสอนนะคะให้
อ๋ออันนี้เหรอฮะอืม
ค่ะ ให้ทางสถาบันที่ชื่อว่า EdTech Impact ประเมินคุณภาพการสอนค่ะ
ถือสูงๆเลยนี่อย่างนี้เลย
ค่ะ รางวัลที่เราได้รับก็คือรางวัลประกาศเรื่องของ High Quality Standard ค่ะ
ค่ะ
ของ สถาบันนี้อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ
นะคะครูปูคะโรงเรียนนี้เห็นบอกว่าก่อตั้งมาประมาณ10
ค่ะ
กว่าปีแล้ว
ครับ
สร้างโอลิมปิกเด็กโอลิมปิก ประเทศไทยเนี่ยเป็นพันๆคนแล้ว
<laughs> ครับ
สร้างหมอนี่โอ้โหกี่คนแล้วคะ
คือเราเปิดมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็เราจะต้องสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ค่ะ
เมื่อเขาเรียนแล้วสนุกแล้วก็รู้สึกรักกับวิทยาศาสตร์ พอแล้วก็ไปทำข้อสอบก็จะส่วนใหญ่ก็จะได้คะแนนดีนะครับ แล้วเมื่อก่อนเราก็จะมีโครงการที่เราเรียกว่าโครงการอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์นะครับของทางสสวท
ค่ะ
เราก็ส่งประกวดนะครับ เด็กป .3 กับป .6 นั้นพอจบจากเราไปเนี่ยเด็กที่ได้รับ ความแรงบันดาลใจพวกนี้ก็ไปเรียนต่อในระดับมหาลัย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราตามดูก็จะเป็นหมอเป็นวิศวกรนะอาชีพที่เกี่ยวข้องก็เป็นอาชีพที่เราเรียกว่าอาชีพสเต็มนะครับเป็นไซน์แล้วก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะทีนี้นะคะ
อืม แล้วดีแบบเนี้ยมีกี่สาขาฮะใน
นี่ อืม
ตอนนี้เรามีอยู่ 4 สาขาค่ะ
สี่สาขา
ค่ะ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
อือฮึ
อาคาร CP พญาไทแล้วก็อาคาร 3 on 3 พระราม 3ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ลูกคุณไกด์นะคะอยู่ที่ประมาณหนองหินห่าวอยู่ที่ ตำบลสุไหงโกลกอยู่ที่ไกลๆแต่ละที่กระจัดกระจายอยู่ทั้งหมด28คนนะคะ
ครับ 28 คน
28คนทีนี้เขาอยากจะเรียนค่ะจะเรียนได้ยังไงคะอยู่ไกลขนาดนี้ครูปูคะ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก่อนหลังจากช่วงโควิดนะฮะเรามีส่งชุดทดลองนะเป็นกล่องอย่างเงี้ยไปที่บ้าน
อืม
แล้วเด็กก็เปิดกล่อง ทุกครั้งก็จะประมาณ8เซตนะครับเป็นชุดการทดลองแล้วก็เรียนพร้อมๆกับ คุณครูเราก็จะสอนผ่านซูมนะระบบซูมถ้าเกิดวันไหนติดขัดก็ไปดูในออนไลน์ก็เป็นคลิปวิดีโอเด็กๆก็จะทำการทดลองไปพร้อมๆกับคุณครู
ค่ะ อืม
การทำ การทดลองด้วยตนเองก็ ภายใต้การแนะนำเนี่ยนะครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยจดจำเรื่องราวที่เรียนรู้เนี่ยได้ยาวนานขึ้นได้รับประสาทสัมผัสทั้ง5โดยการได้กินได้เห็น ได้สัมผัสนะก็จะจำได้ดีครับ
สัมผัส อ่า ครับผม
ทีนี้ดิฉันอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้ให้คุณไกด์เพราะเมื่อกี้นะคะคุณไกด์อ่านหนังสือแล้วตอบผิดหมดเลยนะคะ
อ่า ครับ
<laughs> คือผิดน่ากลัวมากนะคะคือไม่รู้ผ่านมาได้ยังไงนะคะทุกวันนี้
ครับ เอาไก่แรกออกมา
เราขายจำหน่ายเล่มละเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
อันนี้ออกจำหน่ายเล่มละ 335 บาทค่ะแต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นสำหรับรายการนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะ
อืม
ให้โปรโมชั่นเหลือเล่มละ 200 บาทถ้วนค่ะ
200
คุณไกด์คะเอากี่เล่มคะดิฉันซื้อให้ไปต้มน้ำ
ค่ะ
ผมว่าต้องเอาไปต้มกินใช่ไหม
กินนะคะ ใช่ใช่ต้มกินได้ผลไหมคะครูคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องอ่านค่ะ
ครูบอกไม่ตอบ
อันนี้เหมาะสำหรับเด็กประถมปลายนะครับแล้ว
ค่ะ
ประถมปลาย
ก็มัธยมต้นนะครับมัธยมต้น
อันนี้เกิน
เนื้อหาก็ครอบคลุมครับ
อันนี้เกิน
ครูคะมัน ลองติจูดและติจูดนี่มันประถมปลายมัธยมต้นเลยเหรอคะเนี่ย
<laughs>
โหดมากเลยการเรียนสมัยนี้คืออยากจะให้บุตรหลานของท่านเนี่ยนะคะได้เรียนทันเพื่อนและได้ค้นพบตัวเองรวมถึงอาจจะพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพอย่างเช่นหมอหรือวิศวะเนี่ยนะคะมาที่ไซเอนเทียได้เลยนะคะดังที่4สาขาเมื่อสักครู่ที่พูดไปนะคะหรือว่าถ้าทางบ้านนะคะ
ค่ะ
โทรมา
ก็ผ่าน
สนใจ
ปรึกษาโทรมาปรึกษาก่อน
ออนไลน์ค่ะ
ที่หมายเลขไหนคะ
ได้
ได้ที่หมายเลข
08
0858004848 ค่ะ
ค่ะโทรมาปรึกษาได้เลยมีเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้อยากรู้ว่าโครงการที่กำลังจะทำขึ้นเป็นค่ายเลยเป็นค่ายนี้เด็กจะได้อะไรที่เข้ามาร่วมค่ายอบรมในครั้งนี้คะ เชิญค่ะ
ค่ายวิทยาศาสตร์ของเราอะค่ะเรามีทั้งค่ายประถมต้นประถมปลายค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าค่ายประถมต้นเราก็จะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการทดลองหลากหลายนะคะเราทำเป็นธีมเช่น
ค่ะ
ธีมท่องเที่ยวเมืองต่างๆที่เป็นเมืองวิทยาศาสตร์นะคะเช่นธีมท่องเที่ยวแบบ
ค่ะ
art science แบบเทคโนโลยีทาง
อืม
Japan หรือแบบ digital tech ของเยอรมันเนี่ยเราก็ว่างเป็น
เด็กก็จะสนุก
ใช่ก็จะสนุกตามแต่ละธีมแต่ถ้าเป็นธีมของประถมปลายก็จะเป็นค่ายวิทยาศาสตร์แบบค่ายอาชีพค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็สอนตั้งแต่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆว่าเด็กๆสนใจอาชีพหมอไหมสนใจอาชีพ
อืม
วิศวกรไหมหรือสนใจนักเคมีนักเครื่องสำอางหรือว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศค่ะ
ค่ะ นี่
ค่ะ
เราจะไปถึงนักบินอวกาศได้ด้วยวิทยาศาสตร์ไหมคะอาจารย์ปูคะ
ได้เลย
ได้ครับเพราะว่าเด็กๆก็จะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็จะรู้ว่าเส้นทางในการที่จะเป็นนักบินอวกาศมันมีกี่เส้นทางนะต้องเริ่มจากการเรียนให้เก่งนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยแล้วก็ไปต่อนะครับ
นะคะคนข้างๆดิฉันเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นนักบินวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมคะ
ผม มีหลานไงบางทีผมมีหลานไงหลานผมเป็นดื้อๆซนๆจะเป็นชอบแบบชอบกีฬาอย่างเงี้ยจะมีวิธีจูงใจให้พ่อแม่ว่าจูงใจเด็กยังไงให้มา
อ๋อ อ่า
ก็
อืม
เรียนนะครับ
ทุกครั้งที่มาเรียนพอได้รับการทดลองเนี่ยก็จะสนุกก่อนพอสนุกก็จะรู้สึกว่ารักและชอบนะหลังจากนั้นก็พอรักและชอบและทำได้ดีก็จะทำเหมือนให้ทำให้รู้สึกว่าเราเก่งวิทยาศาสตร์แล้วก็จะสนใจมากขึ้น
อืม
ก็จะ
อ๋อ
นะคะ
ศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเราจะมีแบบทดสอบไหมคะว่าเด็กคนไหนอะนะคะเขามีความสามารถพิเศษอย่างเช่นด้านดนตรีด้านวิทยาศาสตร์หรือบางคนแบบไม่เปิดรับวิทยาศาสตร์ได้เลยเนี่ยมีไหมคะ
เราใช้วิธีการแข่งสอบแข่งขันนะครับมันก็จะมีสนามสอบแข่งขันให้เขาไปลองสอบดูพอสอบแล้วก็ประเมินเอานะว่าเขาจะอยู่ในส่วนไหนของ
อืม ค่ะ
กลุ่มของนักเรียนอย่างเงี้ยเขาก็พอจะรู้นะครับจริงๆเด็กทุกคนน่าจะสนุกแล้วก็หาให้เจอนะครับว่าตัวเองถนัดด้านไหนจะเป็น ดนตรีนันทนาการวิชาการหรือกีฬาก็ได้ ถ้าเรารู้ว่าเราถนัดด้านไหนแล้วเราก็ สนใจเพิ่มเติมแล้วก็ไปฝึกฝนสร้างทักษะเพิ่มเติมก็จะทำให้สามารถจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในอนาคตได้นะ
นี่วันนี้ไซเอนเทียนะคะบอกว่าพร้อมที่จะสร้างเด็กไทยนะคะให้เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศและเป็นกำลังของประเทศเข้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นคุณไกด์หลานคุณกี่คน
ครับ ครับผม โปรโมชั่นโอ้โห หลานสองคน
คุณเตรียมเงินไว้เลยเท่าไหร่คะหลานสองคนตอนนี้ โปรโมชั่นค่ะ
ค่ะถ้าโปรโมชั่นคอร์สเรียนนะคะถ้าเป็นออนไลน์ผ่าน
ครับ
Zoom หรือว่า onsite ค่ะเราจะให้โปรโมชั่น
อืม
ค่ะ
ลดค่าคอร์สเรียน 5% เลยนะคะแต่ถ้าเป็นออนไลน์แบบวิดีโอค่ะก็จะให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
ค่ะ
10% ค่ะ
นะคะทางบ้านท่านไหนนะคะถ่ายภาพแป๊กเก็บไปเลยเดี๋ยวได้รับส่วนลดทันทีติดต่อมาที่
ค่ะ ปุ๊บไปได้เลย ค่ะ
Scientia ได้เลยวันนี้นะคะพร้อมที่จะผลักดันบุตรหลานของคุณให้ก้าวสู่อาชีพความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์พร้อมกับเทคนิคการสอนที่เด็กนั้นไม่เครียดนะคะมาที่โครงการแล้วก็ค่ายอบรมรวมถึงนะคะมาเป็นนักเรียนมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปูกับครูใหม่ได้เลยนะคะกับ
อย่างนี้
Scientia นี่
ไม่เครียดแน่นอนดูขนาดผมดิ
ดูไม่เครียดแน่นอนนี่นะคะ
ถ้ามองผมแล้วจะไม่เครียดดูดิ
ตอนนี้คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าไหนอันไหนตับอันไหนไหปลาร้าอะไรยังไม่รู้แต่ไส้อย่างเดียว
อันไหนตับไตไส้พุงอยู่ไหน นี่
นะคะดิฉันก็หิวต้มเลือดหมู
อันนี้กินหมูปิ้งเข้าไปนี่อยู่ตรงไส้ขดไหนเนี่ยไม่รู้
นะคะเด็กก็จะเรียนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะก็สามารถรู้เลยว่าลิเวอร์คือตับนะคะไส้คืออะไรอะไรยังไง นะคะแต่คุณก็ยังไม่รู้เด็กรู้
ครับ ใช่ครับตับม้ามตรงไหนไม่รู้เนี่ยนี่วันนี้
ค่ะ
<laughs> นี่เห็นว่ามีกบมีผ่ากงผ่ากบ
ค่ะ
มีผ่ากงผ่ากบด้วยอย่างนี้มัน
ค่ะ มีผ่ากบด้วยเหรอคะ
ผมเห็นในเมื่อกี้
ใช่
มีผ่ากบ
เรา
ใช่มีผ่ากบด้วย
ด้วยเหรอคะ อ๋อนี่ไงให้มีผ่ากบด้วย
เรียนรู้ผ่านการลงมือทำเห็นของจริงนะครับเราเชื่อว่าเรียนรู้อย่าง
ค่ะ
อ๋อ
ฉลาดจะทำให้เก่งวิทยาศาสตร์นะครับ
เพราะว่าเราสองคนไม่ได้มีโอกาส มาเรียนเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมัยก่อนนะคะ
อันนี้ สมัยก่อนนี่ผ่าปลาดุกใช่ไหม
อ๋อเลาะปลาดุกให้แม่ทำต้มยำต้มโคล้งนะคะเสียดายที่หลักสูตรของคนลุกเจนเราเนี่ยอาจจะไม่มีการเข้าถึงนะคะแต่ว่า
เรา ได้ เข้าไม่ถึง
ยังไม่สายเกินไปสำหรับการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของประเทศนะคะมีบุตรหลานส่งมาได้นะคะที่ไซเอนเจียทุกสาขาเลยมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมคะครูใหม่คะ
ครับผม
ค่ะก็ฝากแนะนำ Scientia นะคะเรียนรู้อย่างฉลาดเก่งวิทยาศาสตร์ต้องที่ Scientia ค่ะ
ค่ะของครูปูล่ะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้นิดนึงได้เลยค่ะ
ก็ ติดต่อมานะครับทางไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะเรียนผ่านซูมได้นะครับแล้วก็หลังจากเปิดกล่องก็จะรู้ว่าสนุกกับการเรียนรู้นะครับพร้อมสู่การแข่งขันครับ
เป็นยังไง
เหมือนกล่องสุ่มไหมฮะเหมือนกล่องสุ่มไหมเหมือนเปิด
นะคะ ไม่สุ่มอันนี้ของความรู้เลยนะคะเพราะว่าเขาเชื่อถือได้เปิดมา18
ไม่สุ่มนะโอเค
ปีแล้วนะคะปั้นนักวิทยาศาสตร์ปั้นเด็กที่ไปแข่งขันโอลิมปิก
ครับผม
ปั้นนักเรียนหมอและจบมาเป็นหมอ ที่นี่เท่านั้นนะคะที่จะเปิดโอกาสให้โลกของวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ง่ายๆคุณไกด์
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะคนต่อไปอาจจะเป็นลูกท่านก็ได้
นี
อื่
นะ
นะคะวันนี้ร่วมกันผลักดันและส่งเสริมบุตรหลานของคุณนะคะให้เข้าถึงในเรื่องของการศึกษาและ
ม
ครับ
การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญรวมไปถึงการศึกษาเนี่ยนะคะวิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญเพราะว่าเป็นการสร้างอนาคตของประเทศด้วยนะคะเหมือนที่
ใช่ ครับ
ท่านดร.รัชดาเคยพูดไว้ด้วยนะคะว่าถ้าได้วิทยาศาสตร์เนี่ยเราสร้าง
ครับผม
AI สร้างรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
เยอะแยะเลย
ได้เลย
ครับผมแล้วยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าเอ้ยไม่ใช่สิเราเจอกันพรุ่งนี้
อ้าวอาทิตย์หน้าแหละถูกแล้ววันนี้วันศุกร์นะคะ
อ๋อถูกแล้ว เห็นไหมผมโง่ผมต้องไปเรียนแล้วเนี่ย
ต้องไปเรียนนับบอลยังผิดเลยครูดูดินะคะ
8 โมงเช้าถึง9โมงเช้านะทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์ครับผม
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ